นิยายเสียงเรื่อง เทวิกาที่แปลว่าเทพธิดา บทที่สิบเก้า บางสิ่งบางอย่างเริ่มคลี่คลาย กว่าเทวิกาจะกลับเข้ามาที่ห้องได้ ก็เกือบความแตก เพราะกลิ่นที่ติดตัวมาทำให้เธอไม่กล้าเดินเข้าบ้าน ทิมยังไม่กลับ ป้าน้อยทำกับข้าวอยู่กับระพี ในครัว หญิงสาวใช้ช่วงเวลานั้นรีบวิ่งขึ้นชั้นบน เข้าห้องน้ำอาบน้ำชำระร่างกาย รีบซักชุดที่ใส่ ตากไว้ในห้องน้ำ โชคดีที่เธอตัดผมสั้นทำให้ง่ายต่อการอาบน้ำแต่งตัว ตากผ้าไว้ในห้องน้ำไม่มีใครมาเห็นอยู่แล้ว เพราะเธอล้างห้องน้ำทำความสะอาดห้องเอง ใกล้ได้เวลากินข้าวเย็น เทวิกาใส่ชุดเดิมที่ใส่เมื่อเช้าเพื่อป้องกันการสงสัยของคนในบ้าน เดินเข้าไปในห้องอาหาร วันนี้เธอรีบลงมาก่อนเวลาเล็กน้อย เพราะอยากที่จะไปค้นหาข้อมูลของเจ้านายเธอ และจะต้องรีบทำให้เสร็จก่อนที่เจ้านายเธอจะกลับมา เผื่อเขาจะเปลี่ยนใจ ถ้าหากทำงานเสร็จเร็ว คุณเทวิกาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ น่าเครียดจัง ไม่สบายหรือเปล่าวันนี้ไม่เห็นลงมาข้างล่างเลย ไม่มีอะไรหรอกค่ะป้า พอดีฉันทำงานค่ะ มีงานที่จะต้องทำด่วน จะพยายามทำให้เสร็จก่อนเจ้านายมานะคะ คุณจะให้เปิดห้องทำงานไหมคะ ป้าจะได้เปิดให้ ไม่เป็นไรค่ะป้า ฉันมีโน้ตบุ๊ก ทำงานที่ห้องได้สบายๆเลย เงียบดี พรุ่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะป้าน้อย เทวิการีบกินข้าวแล้วรีบขึ้นห้อง หญิงสาวเข้า Google หาข้อมูล เมคินธาราธรณี เป็นครั้งแรกที่เธออยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขา เธอไม่อยากรู้ความร่ำรวยของเขา แต่อยากรู้ว่าพ่อแม่เขาเป็นใครและชื่ออะไร เมคินธาราธรณี เป็นลูกชายคนเดียวของมหาเศรษฐีชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย บิดาชื่อ มังกร ลิ้มปิยสวัสดิ์ มารดาชื่อ เมขรา ธาราธรณี สองคนหย่าร้างกัน บิดาของเขามีผู้หญิงใหม่ ทำให้แม่ของเขาป่วย เทวิกาใจหาย นี่แสดงว่า ที่คุณเมขลาเป็นแบบนี้ เพราะเรื่องนี้เองหรอกเหรอ ยังสรุปไม่ได้ เป็นเพียงความเข้าใจของเธอเอง จะถามใครได้ เทวิกานอนมือก่ายหน้าผาก คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดี ตอนนี้เธอไม่สนใจว่าคุณเมฆราจะอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะอะไรแล้ว แต่เธอจะทำยังไงดี ให้ผู้หญิงที่อยู่บ้านคนเดียวในสภาพที่ไม่รู้ตัว ให้ดีขึ้นมาได้ และถ้าถามกลับมาว่า ลูกชายเขาออกจะร่ำรวยมหาศาล ทำไมปล่อยแม่ไว้ในสภาพแบบนี้ เธอเองก็ตอบไม่ได้อีก วันนี้หลังจากที่กินข้าวเช้าแล้ว เทวิกาขอตักข้าวราดไว้ไปกินบนห้องตอนกลางวัน อ้างว่าทำงานไม่อยากเสียเวลาเดินลงมากินข้าวที่ห้องอาหาร ป้าน้อยกับระพีจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก อยากให้ทั้งสองเหนื่อยน้อยลง นี่ถ้าเธอยังอยู่บ้านหลังเล็กนั่น คงไปที่ท้ายสวนได้สะดวกกว่านี้ เทวิการอจนป้าน้อยเดินกลับมาจากท้ายสวน แล้วเธอก็ค่อยๆแอบออกไป ทิมเข้าไปในไร่ ระพีอยู่กับป้าน้อย เทวิกาเปิดแอร์ไว้ในห้อง บอกระพีว่าจะทำงาน จะลงมากินข้าวเย็นทีเดียว หญิงสาวค่อยๆเดินลัดเลาะไปอีกฝั่งของทาง เธอไม่อยากเดินทางที่ป้าน้อยเดิน เพราะมันเป็นทราย ไม่แน่ อาจมีคนเห็นรอยรองเท้าของเธอก็ได้ เทวิกาเข้าบ้านหลังนั้นทางเดิม ที่เคยเข้า วันนี้ไม่ตื่นเต้นเท่าเมื่อวาน ภาพตรงหน้า หญิงชรานั่งพิงต้นเสา ข้าวที่ป้าน้อยเอามาให้ มีร่องรอยการกินไปแล้ว ที่เหลือกระจัดกระจายเต็มพื้นห้องไปหมด คุณป้าคะ จำฉันได้ไหมคะ ฉันมาเยี่ยมค่ะ ได้ผล หญิงชราหันมาตามเสียง ตาจ้องมองเทวิกาเขม็ง หญิงสาวยกมือไหว้ เธอเลือกที่จะยืนอยู่ให้ไกลจากความยาวของโซ่ที่ล่ามขาของหญิงชราเอาไว้ เทวิกาหยิบไม้กวาดทางมะพร้าวที่พิงอยู่ด้านหลังบ้าน เริ่มค่อยๆกวาด เศษอาหารที่หล่นเกลื่อนกลาดให้มารวมกัน แล้วดันออกไปทางด้านหลังบ้าน ค่อยๆเริ่มกวาดด้านหลังก่อน กันป้าน้อยสังเกตเห็น แต่มันมากมายเสียเหลือเกิน สะสมมากี่ปีกี่เดือนกันแน่ ทำไปด้วย คอยระวังไปด้วย มองไปทางหญิงชราบ่อยๆ กลัวว่าตัวเองจะเผลอเข้าไปใกล้ๆ วันนี้เทวิกาพกหน้ากากมาด้วย ไม่งั้นเธอต้องทนปวดหัวกับกลิ่นนี้ไม่ไหวแน่ๆ เมื่อวานหญิงสาวเกือบอาเจียนหลายรอบ เธอเชื่อว่าต้องมีคนมาทำความสะอาด แต่น่าจะนานๆมาทำ เศษอาหารถึงได้แห้งเกลอะกรังแบบนี้ หญิงชรานั่งเหม่อลอย หันหน้ามาทางเทวิกาที่ตั้งหน้าตั้งตากวาดเอาเศษขยะ ออกไปทิ้ง เทวิกาไม่ไว้ใจนัก แต่อยากทำความสะอาดให้ เธอค่อยๆเดินไปเปิดหน้าต่างทุกบานด้านหลัง ลมเย็นพัดเข้ามาทันที ทุกการกระทำของเทวิกาไม่รอดพ้นจากสายตาของหญิงชรา แววตาที่มองมาดูเลื่อนลอย แต่หญิงสาวไม่สนใจ รีบเปิดหน้าต่างทุกบานที่มีอยู่รอบบ้าน ทำให้ในห้องมีการระบาย พัดลมเพดานเปิดได้ แต่สวิตช์ไฟ อยู่ที่เสาต้นที่มีโซ่ผูกอยู่ และหญิงชรานั่งพิงเสาต้นนั้นด้วย เมื่อคืนคงเดินวนไปวนมา ทำให้โซ่ที่ล่ามขาซ้ายนั่น วนไปรอบกับต้นเสา เทวิกาใจหาย และถ้าโซ่วนอยู่กับต้นเสาแบบนี้ เวลาที่ป้าน้อยเอาข้าวมาส่ง แล้วหญิงชราคนนี้ จะไปกินข้าวยังไง โธ่เอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้นะ เทวิกาน้ำตาซึมกับสิ่งที่เห็น คิดตามภาพ แสดงว่า หญิงชราก็ไม่ค่อยได้กินอาหารเลย ถ้าโซ่วนอยู่กับเสาแบบนี้ คงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คุณเมฆราแน่ๆ ยิ่งป้าน้อย ถ้าโดนเหมือนเธอ ป้าน้อยคงไม่มีแรงสู้ รพียิ่งไม่กล้า รพีรูปร่างเล็กมาก ไม่มีแรงสู้แน่ๆ ทิมล่ะ ใครเป็นคนล่ามโซ่ที่ขาคุณเมฆลากันแน่ หรือว่าเป็นทิม เพราะทิมดูแข็งแรงมาก ช่างเถอะ จะยังไงก็ช่าง เธออยากช่วยคุณเมฆลา อยากให้ได้พบหมอ เทวิกาเห็นแววตาของหญิงชรา บางครั้งเหมือนรู้สึกตัว แต่แค่แป๊บเดียว ก็กลับไปเลื่อนลอยเหมือนเดิม ดีที่ไม่มีอาการคลุ้มคลั่ง บ้านนี้มีห้องน้ำ โชคดีมีสายยางด้วย แสดงว่า เคยมีคนเข้ามาทำความสะอาดที่นี่แน่ๆ ถึงมีสายยาง มีก๊อกน้ำจากทางด้านหลัง แต่สายยางถูกซ่อนไว้ใต้กระเบื้อง ที่กองไว้รวมๆกัน ไม่รอดพ้นจากสายตาของหญิงสาวไปได้ วันนี้อากาศร้อน เธอล้างส่วนหลังบ้านนี่ ห่างจากหน้าบ้านพอสมควร ป้าน้อยคงไม่สังเกต เร็วเท่าความคิด เทวิกาลากสายน้ำออกมาจากใต้กระเบื้อง ฉีดน้ำล้างตรงที่เธอกวาด ระหว่างที่เธอทำความสะอาดอยู่นั่น คุณเมฆลาล้มตัวลงนอนแล้ว เธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เศษยากระจาย หล่นเกลื่อนกลาด ไม่แน่ใจว่าคุณเมฆลาจะได้กินยาหรือเปล่า กว่าจะล้างส่วนที่เธอกวาดเสร็จ เทวิกาก็เกือบหมดแรง มองนาฬิกาตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง ยังมีเวลาอีกเยอะ กว่าจะได้เวลากินข้าวเย็น หญิงสาวหยิบขนมปังและนมกล่องมาด้วย หญิงสาวล้างมือ ล้างแขน แล้วถอยออกไปกินขนมปังและนม ไม่ลืมที่จะเก็บกล่องนมใส่กระเป๋ากางเกง ป้องกัน เผื่อมีคนมาเห็น ถึงจะไม่มีคนเข้ามาด้านหลังเหมือนเธอก็ตาม ป้องกันไว้ก่อน คุณเมฆขลายังนอนนิ่ง เหมือนหลับ แต่เธอก็ไม่ไว้ใจนัก ล้างพื้นเสร็จแล้ว หญิงสาวเริ่มเก็บสายยางไปซ่อนไว้ที่เดิม เก็บไม้กวาดทางมะพร้าว ทำให้เหมือนเดิมที่สุด แต่น้ำที่ฉีดล้างสิ่งสกปรกนี่สิ จะแห้งทันไหม สังเกตว่าวันนี้ลมดี กว่าป้าน้อยจะเอาอาหารเย็นมาส่ง ก็คงเกือบแห้งหมดแล้ว ป้าน้อยคงไม่เดินอ้อมมาข้างหลังบ้านหรอกนะ คุณป้าคะ หลับไหม ฉันทำความสะอาดบ้านให้แล้วนะคะ วันนี้ฉันจะกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่นะคะ เทวิกาส่งเสียงให้หญิงชรารู้สึกตัว ได้ผล คุณเทวิกาขยับตัว แสดงว่าได้ยินเสียงของเธอและรับรู้ เทวิการอจนหญิงชราผู้น่าสงสาร ลุกขึ้นนั่งได้ และหันมามองเธอ แววตาของนางเหมือนรับรู้ แต่ไม่นานก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ทำท่าจะเข้ามาหาเทวิกา จนหญิงสาวถอยออกแทบไม่ทัน เทวิการีบถอยหลังอย่างเร็ว ก้าวออกจากบ้าน รีบปิดประตูทันที ถึงจะเป็นครั้งที่สองที่พบหน้ากัน แต่เธอก็ยังระแวง เมื่อวานที่ถูกบีบคอ เธอยังกลัวไม่หาย สี่โมงเย็นแล้ว เทวิการีบเดินกลับบ้านใหญ่ ยังไม่เห็นทิมกลับจากไร่ ป้าน้อยตากผ้าอยู่ข้างบ้าน ระพีอยู่ในครัว หญิงสาวรีบเข้าบ้าน เดินเร็วขึ้นข้างบน ตรงไปที่ห้องของตัวเองทันที ปิดประตูห้องได้ ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก แอร์ในห้องยังคงเปิดอยู่ เทวิการีบปิดแอร์ แล้วเข้าห้องน้ำอาบน้ำ สระผมทันที ผ่านไปอีกหนึ่งวัน ไม่ผิดหวังเลยที่ตัดผมสั้น เฝ้าคิดว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงดี ถึงจะเข้าไปกวาดขยะอีกฝั่งได้ และจะต้องทำให้ไม่เป็นที่สงสัยของป้าน้อยด้วย นึกเป็นห่วงคุณเมฆขลา กลัวว่าเธอจะไม่ได้กินข้าว พรุ่งนี้เทวิกาต้องทำงาน จะบอกป้าน้อยว่ายังไงดี อาจลงไปทำงานที่ห้องทำงานช่วงเช้า ช่วงบ่าย บอกว่ามาทำบนห้อง เอาแบบนี้ดีกว่า ช่วงบ่ายเธอจะเปิดแอร์ไว้เหมือนเดิม กินข้าวเที่ยงเสร็จ จะไปเยี่ยมคุณเมฆขลาอีกครั้ง หญิงสาวตกใจกับเสียงโทรศัพท์ ใครกันโทรมาเวลานี้ เกือบสามทุ่ม เป็นเวลานอนของเธอแล้ว รู้สึกเพลีย สองวันมานี่เธอใช้แรงมาก สวัสดีค่ะ ปลายสายเงียบไป ถ้าไม่พูด ฉันจะวางสายนะคะ ฉันเองทำอะไรอยู่ คุณเมคินเองเหรอคะ สวัสดีค่ะ นี่เธอจำเบอร์โทรฉันไม่ได้ นี่จำเบอร์เจ้านายไม่ได้เลยเหรอ เออ ขอโทษค่ะ พอดีดิฉันไม่มีเบอร์คุณ เลยจำไม่ได้ค่ะ ทำไมเธอไม่มีเบอร์ฉัน นี่เธอทำงานกับฉันมาเข้าเดือนที่สามแล้วนะ เธอบอกฉันว่าไม่มีเบอร์โทรฉันเหรอ เทวิกา เสียงปลายสายเริ่มดังขึ้น ขอโทษค่ะ ฉันขอโทษ ก็เวลาติดต่องาน ส่งเมลอย่างเดียวนี่คะ เลยลืมบันทึกเบอร์คุณไว้ เทวิกาเสียงเบา นี่ถ้าฉันลืมจ่ายเงินเดือนเธอบ้าง เธอจะทำยังไง นี่เธอเอาสมองส่วนไหนคิดกันแน่ หรือว่าเอาเวลาว่างๆของเธอ ฝันหาแต่ไอ้พวกผู้ชายของเธอทั้งหลายนั่น ไหนบอกฉันมาสิ ใช่ไหม เทวิกานั่งนิ่ง เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่มีเหตุผล หูแทบแตกเมื่อเขากระแทกโทรศัพท์ใส่หูของเธอ เขาคงใช้โทรศัพท์ที่แบบตั้งโต๊ะของโรงแรม ถึงได้กระแทกทำให้หูเธอสั่นได้ขนาดนี้ ไม่ถึงห้านาที เสียงโทรไลน์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใครที่มีเบอร์โทรเธอจะเป็นเพื่อนไลน์ทันที และเจ้านายเธอก็โทรไลน์มาแบบเปิดกล้องซะด้วย ยังไงกันเนี่ย แล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหม เทวิการับสาย จำต้องเปิดกล้อง ว่ายังไง ตอบฉันมาสิ ทำไมไม่มีเบอร์โทรฉัน ก็บอกแล้วไงคะว่าลืม แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคะ มันผ่านมาแล้ว ฉันยอมรับผิดค่ะ ขอโทษ เทวิกาวางโทรศัพท์พิงกับหัวเตียง แล้วยกมือไหว้ขอโทษเขา นี่เธออยู่ตรงไหนของห้อง อยู่บนเตียงค่ะ กำลังจะนอน วางโทรศัพท์ดีๆ ให้เห็นหน้าชัดๆ เห็นไม่ชัดแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหม เทวิกายกมือเกาหัว ลืมตัวว่าคนในสายเห็น นี่เธอรำคาญฉันเหรอ เกาหัวทำไม เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วเกาหัวทำไม ฉันเห็นนะ นั่นคืออาการแสดงว่ารำคาญฉัน เงียบทำไม เถียงสิ ถ้าเธอคิดว่าเธอถูก เทวิกานิ่ง นิ่งทำไมเทวิกา เสียงเขาเริ่มดังเมื่อเห็นอีกฝ่ายนั้นนิ่งเงียบ ค่ะ หญิงสาวรับสายเขาอีกครั้ง เมื่อเขาโทรมาปกติ เงียบทำไม ฉันถาม ทำไมไม่ตอบ ฉันถามว่านิ่งทำไม ฉันขอโทษคุณแล้วนี่คะ เรื่องลืมบันทึกเบอร์โทรของคุณ เรื่องที่ฉันเกาหัว ฉันก็ขอโทษแล้ว จะให้ฉันพูดอะไรอีกล่ะคะ พูดไปฉันก็ผิดอยู่ดี ไม่มีข้อแก้ตัวหรอกค่ะ คุณจะสั่งงานหรือจะทำอะไรก็ตามนั้นเลย หรือคุณจะด่าอะไรฉันก็เชิญค่ะ ปลายสายเสียงเบาลง เพราะเหนื่อยกับเขา แค่สองวันที่ก็ไปทำงาน เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อวานก่อนยังใจดีอยู่เลย คิดไว้แล้วไม่มีผิด เขาใจดีได้ไม่นานหรอก เทวิกาคอยฟังว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร รู้อยู่ว่าเธอนอนเวลานี้และจะโทรมาทำไม คิดไปก็โมโห ตัวเองร่ำรวยมหาศาล แสดงอำนาจกับคนอื่น แต่ไม่มีปัญญาพาแม่ไปรักษา รักแม่ประสาอะไรกัน เทวิกาตกใจกับความคิดของตัวเอง ปลายสายเงียบไป แต่ยังไม่วางสาย และเปลี่ยนโทรไลน์มาอีกครั้ง เดินไปที่ห้องฉัน แล้วหาเอกสารให้หน่อย สักครู่นะคะ แล้วจะเข้าห้องยังไงคะ นี่เธออยู่บ้านยังไง ไม่รู้ว่าห้องฉันไม่เคยล็อก เร็ว ฉันรีบ เทวิกาแอบถอนหายใจ หน้าเริ่มตึง เพราะเสียงเขาดัง ที่หัวเตียง ดูซิว่ามีสัญญาซื้อขายโรงแรมไหม เขาบอกชื่อโรงแรมในกรุงเทพกับเธอ หัวเตียงเขาต้องกว้าง มันต้องอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อ เจอแล้ว อยู่ที่โต๊ะทำงานต่างหาก มั่วจริงๆ หญิงสาวแอบคิดในใจ เจอแล้วค่ะ ถ่ายรูปให้ชัดๆ แล้วส่งไลน์ให้ฉันด่วน เดี๋ยวนี้ ฉันจะรอ ส่งแล้วค่ะ ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหม แค่นี้ทนไม่ได้หรือไง หรือมัวแต่คิดถึงใครอยู่ เทวิกานิ่ง นิ่งทำไม หรือฉันพูดไม่ถูก คุณเมคินคะ ถ้าคุณอยากให้ฉันมีนัก ไอ้พวกผู้ชายที่คุณพูดถึง ไม่ต้องห่วงนะคะ อีกหน่อยฉันมีแน่ๆค่ะ คุณไม่ต้องย้ำฉันนักหรอก ฉันจะเริ่มมองหา เผื่อว่ามีแล้ว คุณจะได้ไม่ต้องมาพูดจาแบบนี้กับฉันอีก ถ้าฉันมีแฟนก็คงไม่มีปัญหาเรื่องคิดถึงใครอีก ไม่ต้องห่วงนะคะ พรุ่งนี้ฉันจะโทรหาคุณดำรงที่คุณเคยแนะนำว่าเขาดูดี หรืออาจไม่ใช่คุณดำรงก็ได้ พอคุณพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ฉันก็เพิ่งรู้สึกตัวว่า อายุตัวเองก็ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ยังไม่มีแฟนเหมือนเพื่อนๆเลย พวกเพื่อนฉันบางคนแต่งงานมีลูกสองลูกสามแล้ว คงถึงเวลาของฉัน ขอบคุณนะคะ ที่พูดย้ำซ้ำให้ฉันได้คิด ไว้ฉันจะพาแฟนมาแนะนำให้คุณรู้จักนะคะ พอดีอีกหกเดือนกว่าๆฉันหมดสัญญาทำงานกับคุณ คงได้ฤกษ์แต่งงานพอดี ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนอนพักผ่อน พรุ่งนี้ฉันต้องทำงาน สวัสดีค่ะ เทวิกา อย่าเพิ่งวาง เทวิกา ช้าไปแล้ว หญิงสาวปิดเครื่องทันที ว่าจะไม่โมโห ว่าจะใจเย็น แต่ทำไม่ได้จริงๆ เขาชอบยัดเยียดสิ่งที่เธอไม่ชอบให้ มันเป็นชีวิตของเธอ มันเป็นเรื่องของอนาคตเธอ ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับเธอ แค่งานก็พอ เทวิกาไม่ได้คิดว่าจะโทรหาดำรงอย่างที่บอกเขาไป พูดเพื่อให้เขาไม่มายุ่งกับเธอเท่านั้น เขาไม่ควรมายุ่งกับชีวิตของเธอ ถ้าเขายังดูแลแม่ของเขาไม่ได้ ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งในชีวิตของใคร